ใบเฟิร์นร้อนแรงมากกับลุคเผ็ดแซ่บแถมแคปชั่นทรงอย่าง bad เหมือนใครเอ่ยทำไมต้องแคปชั่นเหมือนกันขนาดนี้ล่ะจ๊ะสำหรับนางเอกสุดฮอตใบเฟิร์นพิมชนกกับนายณภัทรซึ่งขณะนี้กำลังคบหาดูใจ ชนิดที่เรียกว่าหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ ล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็ทำเอาฮือฮาทั้งอินสตาแกรมกันเลยทีเดียว กับการออกมาอวดลุคใหม่เป็นสาวเซ็กซี่ แซ่บร้อนแรง เทรนแต่งหน้าสุดเฉี่ยวสวยเฟี้ยว สวมเสื้อผ้าน้อยชิ้นเผ็ดซี้ดทั้งตัวมาพร้อมแคปชั่นปังๆ ทรงอย่าง bad ขณะที่ก่อนหน้านี้พระเอกหวานใจหนุ่มนายก็ออกมาโพสต์รูปตนเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในแคปชั่นเดียวกันว่า ทรงอย่าง bad หูยทำยอดไลค์ทะลักเป็นแสนภายในเวลาอันรวดเร็ว แถมยังมีแฟนๆแห่เข้ามาแซวกันเพียบ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ